สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนรวยหุ้นในอนาคตนะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องนะคะที่บอกเรื่องราวของการลงทุนนะคะ แทบจะรอบด้านนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ก็คือสามารถเม้นได้เลยว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ช่องนี้เนี่ยไม่ต้องรอให้รวยนะคะ ไม่ต้องรอให้รวยก็สามารถที่จะลงลงทุนได้นะคะ มีแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนได้แล้วนะคะ เรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ ง่ายๆ ง่ายๆมาก ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ ขอแค่นะคะ ขอแค่เข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจวิธีที่จะลงทุน และที่สำคัญนะคะ เราต้องเข้าใจตลาดค่ะ ตลาด คำว่าตลาดเนี่ยดูเหมือนแบบ อืม เข้า เข้าใจตลาดคือตลาดสดหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ตลาดเนี่ย คำว่าตลาดก็คือจะเป็นองค์รวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ สินทรัพย์ที่เราจะไปลงทุนนะคะ สภาวะเศรษฐกิจ ตัวเลขการเงิน หรืออะไรใดๆที่เกี่ยวกับการลงทุนทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนะคะ เราต้องรู้นิสัยเรานะคะ รู้นิสัยหุ้นนะคะ รู้นิสัยเพื่อนที่เล่นอยู่ในตลาดนะคะ จบนะ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน รู้แค่นี้ก่อนนะคะ อาม่าลงทุน อาม่ารักการลงทุนค่ะ กดติดตามนะคะ กดแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ รู้นิสัยเรา รู้นิสัยเพื่อนที่เล่นอยู่ด้วยกัน รู้นิสัยหุ้น แค่นี้ จบ สามรู้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ